สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน เอส เค Tour สาขาบางบัวทองค่ะ และก็มาพร้อมกับเจ้า Nissan Navara นะคะ King Cab Calibre ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น E Auto ค่ะ นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อกับพี่จี๊ดขายดีนะคะ พี่จี๊ดจัดโปรพิเศษนะคะ คือใช้เงินออกรถนะคะ เพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สามารถผ่อนยาวๆนะคะ ได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จี๊ดนะคะ จะมาบอกว่ารถรุ่นนี้นะคะ มีอะไร ที่เป็นแบบมากับรถบ้างนะคะ เชิญชมเลยค่ะ มาที่ด้านหน้าตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะแปลกตานิดนึง ไม่ไม่เหมือนกับรุ่น เอส แอล นะคะ ก็คือจะเป็นกระจังหน้านะคะ พร้อมเอ่อโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบสวยงามแล้วก็ตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ส่วนโลโก้อันนี้ก็จะเข้าชุดกันเลยค่ะ เป็นโลโก้นะคะ แบบโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยหนังสือคำว่านิสสันด้วยนะคะ สีดำนะคะ รวมถึงตัว ด้านล่างก็จะมีกาดแบบเดิมค่ะ เพิ่มความสวยงามมากๆเลยตรงนี้นะคะ มาที่ไฟค่ะ ไฟอันนี้พี่จี๊ดนำเสนอเลยดีมากๆแล้วสวยงามที่สุดเลยค่ะ ก็คือเป็นไฟนะคะแบบ Cross Eye แอล อี ดี นะคะ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด สี่ ดวงนะคะ พร้อม Signature Light แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ มาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ เริ่มจากล้อยางนะคะ อันนี้จะเป็นกระทะเอ่อเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ทนทานด้วยนะคะ รวมถึงยางนะคะ ได้เป็นยางไซส์ สองห้าห้า นะคะ นอกจากให้ความสวยงามแล้วก็ทำให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาที่ด้านข้างอีกทีนะคะ ตัวกระจกมองข้างแบบนี้นะคะ เราก็จะตกแต่งให้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวนะคะ แบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ และรุ่นนี้เรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ใช้งานก็จะมีกล้องตรงด้านข้างกระจกเหมือนกันค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ซื้อกับพี่จี๊ดไม่ต้องกลัวนะคะ พี่จี๊ดก็ยังติดตั้งฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก Hi-Kool ให้นะคะ เป็นเกรด A เลย แล้วก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วย รวมถึงกันสาดก็ยังติดตั้งให้อยู่ในโปรนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็บันไดข้างแบบนี้ค่ะ เป็นบันไดข้างแบบทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้เลย นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ลูกค้านะคะ ขึ้นลงได้ง่ายด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาดูด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ พี่จี๊ดก็จะติดตั้งนะคะ ให้เป็นกระบะ liner นะคะ ของนิสสันนะคะ อันนี้มาจากโรงงานจะไม่มีนะคะ แต่เดี๋ยวพี่จี๊ดติดตั้งให้ในโปรนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็แม็กยางก็ยังได้เป็นคู่เหมือนกับคู่หน้าเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ รุ่นนี้ เป็นกระบะยกสูงนะคะ ตรงนี้เขาก็จะติดตั้งเป็นสติกเกอร์เป็นแบบคาลิเบอร์แบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยค่ะ มาที่ด้านท้ายบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟอันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ เป็นแบบ ไฟท้ายแบบขนาดใหญ่นะคะ อันนี้จะให้ความปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เวลาส่องสว่างกลางคืนค่ะ และรวมถึงกันชนนะคะ กันชนหลังเป็นกันชนหลังขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะคะ กะระยะทั้งหมด สี่ จุด นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังได้ความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยค่ะ ในการจอดก็จะดีมากๆเลยนะคะ อ่าโอเค ได้ชมภายในภายนอกตัวรถไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ มาชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยอันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบเก๋งนะคะ จับกระชับมือและก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ และก็มาที่ด้านซ้ายนะคะ ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยนะคะ จะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงนะคะ สามารถเลือกตำแหน่งที่เครื่องเสียงอยากเลือกเพลงไหนฟังได้เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ปุ่มด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มนะคะ Cruise Control นะคะ คือล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ และรวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ มาที่หน้าปัดนะคะ หน้าปัดตรงนี้นะคะ เป็นหน้าปัดจอขนาดใหญ่นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ขับก็จะได้ไม่ต้องชำเลืองมากด้วยค่ะ เวลาถ้าเกิดผู้ขับขี่ขับบนท้องถนนนะคะ โอเค มาที่จอตัววิทยุนะคะ จอวิทยุอันนี้จะเป็นแบบทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ สามารถเอ่อรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เหมือนกันค่ะ ดีมากๆเลยอันนี้นะคะ แล้ววิทแล้วก็มาถึงตัวแอร์นะคะ แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ สามารถขึ้นลงแบบอุณหภูมิได้เลยค่ะ รุ่นนี้เราเป็นเกียร์ออโต้ที่พี่จี๊ดบอกใช่ไหมคะ ก็คือเกียร์ออโต้ของเราจะเป็น เจ็ด speed นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ให้อัตราเร่งที่ดีมากๆเลยนะคะ รวมถึงเบาะตัวนี้ค่ะพี่จี๊ดแนะนำเลยก็คือเป็นถึงจะเป็นเบาะผ้าก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นเบาะผ้าพิเศษนะคะ ก็คือมันไม่อมฝุ่นนะคะ เป็นเบาะผ้าอย่างดีด้วยค่ะ มาจากโรงงานเลยเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นั่งตอนแคปนะคะ รถเดิมๆไม่มีมาใช่ไหมคะ แต่พี่จี๊ดก็ยังให้เบาะแคปได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย ลูกค้าจะได้ทุกคันค่ะสำหรับซื้อแคปกับพี่จี๊ดนะคะ และรวมถึงตัว เอ่อแอร์หลังนะคะ อันนี้นิสสันเขาใส่ใจคนนั่งหลังมากๆนะคะ เรามีแอร์หลังให้ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราชมตัวรถกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ โอเคค่ะ ได้ชมรถนะคะ ทั้งภายในและภายนอกกันไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดมาบอกโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยสำหรับคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เป็นแคปเกียร์ออโต้ยกสูงแบบนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์ออกรถน้อยๆนะคะ เพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ตัดสินใจนะคะ ที่จะซื้อและแล้วก็โทรมาสั่งจองกับพี่จี๊ดนะคะ แคปหน้าจอมานิดนึงนะคะพี่จี๊ดจะให้นะคะเป็นบัตรกำนัลของเอ่อเป็นคูปองน้ำมันนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะและลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะก็โทรติดต่อหาพี่จี๊ดได้นะคะหรืออยากจะได้แบบไหนอะไรก็โทรหาพี่จี๊ดที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะหรือลูกค้านะคะสนใจนะคะโปรโมชั่นอื่นๆของรถนิสสันรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเทอร่านะคะกระบะรุ่นอื่นแล้วก็เป็นนิสสันอเมร่าเทอร์โบนะคะก็สามารถไปติดตามนะคะดูคลิปย้อนหลังของพี่จี๊ดได้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จี๊ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ